สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก่อนที่จะไปเข้าชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมเปิดเพจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ เรามาชมคลิปกันเลยนะครับ นะครับ เราก็อยู่ในกลางต้นนะครับ แล้วเขาเนี่ยก็ว่าผมนะครับว่าปูแดง แต่ผมไม่ใช่ครับ แต่ผมเนี่ยคือไอ้คุย แต่ผมเนี่ยชื่อว่าบีมครับผม ผมก็เดินทางไปเดิน แล้วก็ม้วนกลับมานะครับ จากนั้นต่อย ต่อย จากนั้นเราได้ไม้แล้วนะครับ แล้วก็ไปที่นะครับ ผมได้ปูปิ้นมาแล้ว ผมไปที่โคกดีกว่า ผมไปที่โคกนะครับ เจอโคกแล้วนะครับ นี่นะครับ ได้อันนี้มานะครับ แล้วก็จากนั้นก็ดื่มเลยนะครับ 2 วินาทีต่อมา แชะ